แล้วใส่
ทำกุ้งผีเสื้อหน้าซูชิกันนะคะ น้ำก็เดือดแล้ว
ระหว่างนี้ก็ร้อนเลย ถ้ามันแข็งอย่างนี้คนยังไงมันก็จะไม่เข้ากัน อะไร แล้วมันเราห้ามพูดคำว่าสาหร่ายเพราะว่าเราจะกินอาหารญี่ปุ่นเป็นโนริ
ป๊าป๊าแล้วเราจะทำแบบนี้ยังไง
เดี๋ยวต้องต้องลองทำดู
ถ้าเราทำไม่ได้ ข้างหลังมันมีวิธีอยู่
อืม
เสร็จหรือยัง ทำไมมันไม่ต้องทำแบบนี้ ป๊าป๊าไม่มี แม่ มาม่า มาม่าอย่าทำช่วย
หนูทำไม่ได้เดี๋ยวหางมันขาดลูกอันเนี้ย
ฉันอยากดู
เออดูได้
ที่ไม่มีเก็บเปลือกออกเหรอ ใช่ไหม
ใช่
แต่หนูอยากเก็บเปลือกออกด้วย
เดี๋ยวหางมันขาด
มีลมข้างในซูชิแล้วข้าว ข้าวของญี่ปุ่นมันมันจะเละไง
ก็อันนี้ยังมีหนังอยู่เลย
ข้างบนข้างหลังไง
อืม
ก็ต้องเอาหางออก ซูชิ ป๊าป๊าหนูจะเตรียมอันนี้แล้วก็แล้วก็สาหร่ายก่อน ไว้ตรงโต๊ะนั้นนะ สวยแต่หนูไม่กินหนูไม่กินอันนั้นหนูกินอันนี้ตรงกลางเพราะว่าหนูยังกินของดิบไม่เป็นเลย
เหรอ อันนี้เป็นอุริคิโตมิอวสกิ
ให้ชิมอันเดียว อันเดียว
ไหม ทำหลายๆอันให้มันเต็มถาดก่อนนะ
อือหือ แล้วเนี่ยทำหลายๆกับอันกับป๊าป๊า
อืมให้พี่แตงช่วย ไหนโนริโนริ เอาจัดเลยโนริคุบุโตะ วันนี้ก่อนกินเราต้องมาไอ้นี่ภาษาญี่ปุ่นกันก่อนนะ ไหว้ไหว้เจ้า
แล้วใส่ นี่ไข่ปลาอร่อย
เป็นตาได้กินบ่เชฟ
เป๊ะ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 
ไหนเชฟเนี่ย <laughs> ปั้นดินน้ำมันติ <laughs>
ต้องใส่แบบนี้
เชฟเจ้าเฮ็ดหยังเชฟ วันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ มีทำซูชินะคะอลิซาฮัลโหล
อะไรเสีย
นี่
เฮ็ดแต่นี่นี่บ่แต่เอาเทื่ออิหยัง
เอาแต้มเอาอีกให้มันเหลือนิ้วหนึ่งที่เหลือนะแต้มเอาข้าวใส่อีก
เขาเข้มไหนวะ
ให้มันเหลือนิ้วหนึ่งอ่ะสลายอ่ะลูก
แป๊บนึง
เหลียวหันแล้ววันนี้
ตรงนี้มันต้องเปิดไว้
ดูดูหรือยังว่าทำยังไง
อ๋อ
ให้ตังแต่กินเข่าในโถอย่างเดียวเดี๋ยวข้าวร่วง เป็นไดเชฟ
มันต้องหันสองจึบวันนี้ชึบชึบลงเลยอะ
มีดเชฟนี่ไปซื้อใหม่ได้มั้งเชฟ
เออ
มีดเชฟโคตรกระจอกเลย
มุนไอ้เนี้ยก็สิได้กิน
อ๋อ
เอาหันอันนี้ไม่คมกว่าเหรอป๊าป๊าไอ้กับมิมี่น่ะ
กินมาแล้วจ้าสุกุนะ
ป๊าป๊าอันนั้น
เอา
อันนั้นก็สวยอยู่นะแต่อยากกิน
เอามีดนี้คมกว่ามันหนากว่า
ฮะทำไมอันนี้มันตรงอ่ะ
ต้องเอาอันคมๆตัดอ่ะ
อันนั้นไว้ทับพันนะลูกเอาไว้
มันห้ามตรง
ทำไมมันตรงอ่ะ
ต้อง
ก็ไม่มีเอาไม้เสียบ
นี่นะ
อันนี้มันก็ต้องไว้พันไง
นานๆ
อันนี้มันต้องพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำหางหาง
กินผักแล้วกลายเป็นร่างสุกุนะ
อืมอันนี้แย่กว่าไหมเมะ
จะได้กินเอามัน ไหนดูสิ
ใส่อะโวคาโด
โอ้
เออลืมใส่อะโวคาโด
เชฟลืม
อะโวคาโดกด
โอ้ยคิดดูมันไม่
เอาออกไม่ได้
อืม
พี่ตังไม่เล่นอันนั้นไม่เล่นดู
เหมือนกอมกอมเมอร์ด้วยไหม
ดู ร้านร้านยังไม่เปิดลูกค้านั่งกินจนจะหมดแล้ว
อ่ะ วาซาบิ
อร่อยไหมคะ ดิสกี้อร่อยไหม
อืมใส่มันวาซาบิแรงเลย
วาซาบิแรงมา
คุณลูกค้าเอาอะไรอีกคะ
นิดเดียวเอง ขึ้นละ
ทำเสร็จแล้วนะคะยังไม่ปั้นเลยนะคะยังไม่ปาดเลยค่ะ
จิ้มเบะ
นี่นะคะเรียลลิตี้นะคะ
สไลด์สไลด์ไหมเดี๋ยวจะทำเอง
สไลด์ป้าป้าสไลด์
คุณลูกค้ารับนี้ใช่ไหมคะ
ได้เลย
อันนี้ได้นะแต่ป้าอยากจะเอาหนังมันออกก่อนละ
มาเสิร์ฟจ้า
ยังมีหางเลย ก็ค่ะ
คุณลูกค้าเอาหางใส่นี่นะคะ
มิมิเอามันออกเป็นมะหนังอะ
ไม่มีหาง
เอ้ยมิมิเอามันออกเป็นไหม
หาง
อือหือ
ต้องทำอย่างเงี้ย
นี่มินินะคะ
ว่าป้าสไลด์แล้วค่อยหั่นก็ได้
รับได้เลยค่ะ เอานี้ไหมคะ
แต่แค่นี้มันจะหนามันจะ
อันนี้มัน
แบนไปไหม
ไม่เอา
ลูกค้าสองคนลูกค้าอยู่สองคน อร่อยไหมคะ
แบบพี่ตังไหม
อุ๊ย
อินไซเอา
ป๊าป๊า
นี่นะคะเราก็จะปาดนี้นะคะ นะคะ
ป๊าป๊าพะเนกป๊าป๊าพะเนกป๊าป๊าคือ Inside Out
อืม
แล้วมิมีก็เหมือนกัน
รับอะไรก็บอกนะคะคุณลูกค้า
ของมิมิเป็นบิ๊กบิ๊กบัมซูชิ
บิ๊กบัมจูชิ
กุ้งแม่คือแลนออก
เนี่ย
อืม
ไข่ของผมมันสิบัวหกติ
กินคำเดียวอิ่มเลยนะคะ
เราจะซูชิไรซ์
อันนี้แม่บ้านไหนแตกอย่าเพิ่งจับนะคะ
อืมไข่
ตั้งอย่ามือลูกมันเยอะอยู่ นี่นะคะ
อืม
รอก่อนนะคะลูกค้าค่ะ
อืม
ไข่ไม่มีก็ใส่ไข่ต่างหากนะคะหาไข่นะคะเอาไข่ใส่ข้างบนนะคะโอ
โอ้เนี่ยก็ยังชั่ว
้
อืมตอนแรกจืดจืดชืดเลยอ่ะ
ซีซูชิไข่ว่าดูดูดูใหญ่ไปอันเล็กๆเมื่อกี้ยังดูน่ากินเลย
ตอนนี้เคลียร์ลงนะคะ
อ่ะฮะ
คือน้อยแท้ไข่เอาแค่นั้น
มันแพง
เฮ้ย ไข่แพงนี่
เอาไข่ไงก็
อันกลวยๆนี่ก็น่าทานนะคะเป็นไงคะโฮมเมดนะคะ คุณแม่แม่แม่กลัวแม่กลัวกินอย่างเดียว
เอาตอนไหนดิ เหนียว
อ่ะกินสิลูกอ่ะชิมสิ
เฮ้ยอย่าเอาเยอะ
อู้
โอ้โห
ตาม
ชิ
โอ้ ตายแล้ว
มันเป็นตอน
กอง
อันนั้นหนูทำอะไรน่ะโอ้ ดูนะคะผลผลิต homemade นะคะ จะแซ่บว่าพี่น้องจ๋าอ่ะคีบหนูคีบคีบ คีบอันไหนคะ
มาถ่ายตรงนี้
ว้าวไหวไหมคะ อามีมิจับนะคะ โอเค โอ้คนนี้กินซูชิเก่งมากๆเลย
เห็นป๊าป๊าทำหนูก็เลยบอกว่ามันทำยังไง
อันนี้เป็นเครื่องทำข้าวปั้นนะคะ
ต้องขอประทานโทษลูกค้าทุกๆคนที่สั่ง Inside Out นะครับ
ขอประทานโทษลูกค้าที่ต้องรอนะคะ
ต้องใส่ข้าว
รออีกแป๊บหนึ่ง
ใส่อะไรมั่งคะ ใส่ข้าวเยอะ ไหมคะ
Inside Out กำลังผลิตอยู่จากบริษัท
อืม มี
บริษัท
อุ้ยตายแล้ว
มีมันมันมันต้องเยอะๆนิดนึง
บริษัท
เหรอคะ
ถึงตรงนี้
เหรอคะ
อืม
แล้วมันก็ปิดแล้วมันจะเป็นรูปร่างแบบเส้นๆแบบเนี้ย
อืม กินดอกเลือกขึ้นดังดอกเนี่ย
โอเคค่ะ ตายรอลูกกินข้าวมึงคักบ่บัดนี้
ไม่ใช่เท่านั้ น เท่านั้นแหละ
ใส่อะไรไหม Inside Out อะโวคาโดไม่ต้องเนาะ
อืมว่าหนูไม่ชอบกินอะโวคาโด
โอเค
ใจเอาไหนคนละท่าไม่ใช่เหรอ
เอ้าผิดท่าเนี่ย
โอ้ยน้อยเชฟ
ลืมหมุน
ไม่คนละท่าเลย
ก็ทำแบบแตมบอกให้ทำอย่างนี้แล้วค่อยหมุนไม่เหรอก็ว่าจะทำตามแตมไงแล้วก็เลยเอ้าชิตลืมเลย
อืม ไม่มันต้องต้องมีอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ค่อยหมุนอย่างนี้
อ่านี่ไง
ใส่อันนี้เข้าไปแล้วนะคะ
แต่มันยังไม่มีกระดาษฟอยล์
อืม
อ่ะอลิซาปิดให้มิมิอย่าชนกล้องนะคะ
อันนี้มันมีจะเป็น Inside In ไม่รู้ตัว
ปิดสิคะ
จับกินเลยละกัน
อืม
อย่าง
ได้
ปิดค่ะปิด
อย่างแต่
ปิดแล้ว
ปิดแล้วกดแน่นๆค่ะ กดแน่นๆนะคะ
เย็ดไทยเย็ดวะ
อืม
เย็ด
เอาเปิดสิคะ
ละลาย
เราก็ได้ข้าวปั้นมา อย่างนี้เหรอ
เออใส่เยอะ คืออินสอินปะปะ
อือหือป๊าป๊ามันต้องกดตรงนี้
อุ้ยไอ Inside In มีแต่กระดาษฟอยล์
แล้วมันค่อยออก
เอา
เสิร์ฟซอสเดี๋ยวลูก
แล้วก็นี่นะคะ
ขอเอาอันไหนมีไหมคะ
ยาด้วย Inside In ป๊าป๊า
ได้ค่ะลูกค้าจองเลยนะคะนี
มันหลวมวะ พลาส่ติกมันเข้าไปอยู่ข้างในด้วยอ่ะถ้าหุ้มหุ้มแบบแต้มแต้มอ่ะ
อ้าว
แต่ขอเอาไข่ปลาด้วยได้ไหมคะเอาไข่ปลาตรงกลางได้ไหมคะ
แล้วเราก็จะ เสิร์ฟค่ะ ได้ค่ะ ดูนะคะผลผลิต homemade นะคะ จะแซ่บว่าพี่น้องจ๋า อ่ะคีบหนูคีบคีบ คีบอันไหนคะ
มาถ่ายตรงนี้
ว้าวไหวไหมคะ อามีมิจับนะคะ โอเค โอ้คนนี้กินซูชิเก่งมากๆเลย